สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family กิน <laughs> อาเม็ดปุ๋ยเนาะ
คือห้องแห้งเลย
<laughs> อาเม็ดปุ๋ยมัดจากขี้ไก่แกบเนาะ ตอนแรกก็ใส่กากน้ำตาลลงไปเหมือนเดิม ก็ไป พอละมั้ง
ละ มีบางเจ้าบอกว่าอย่าใส่กากน้ำตาลเด็ดขาด
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวขึ้นลาว่าซะเด้อ
บ่เป็น
แต่ว่าเฮาบ่ฟังเนาะเฮาใส่
บ่เป็นเบิ่งพักเงินหุ่นงามหุ่น
เฮา ซ่องเฮามักลื่นอยู่แล้วว่าเถอะใส่ ซ่องเฮาส่วนมากมีแต่คนลื่นนี่แหละ ใส่
มา
ละลายกากน้ำตาลกับน้ำเพื่อเอามาหดกองขี้ไก่เนี่ย
ให้มันเข้ากันพี่น้อง
ขี้ไก่กองบักใหญ่หนึ่ง เอาเอายายแก้วลงมือ
เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้องใส่กากน้ำตาลแล้วก็ใส่อีเอ็ม
เอาใส่ละ
คือเก่าล่ะ เฮ็ดคือเก่าเบิดสูตร สิมักหยังก็สูตรเดิมเหมือนเดิมเนาะ มักไปไหมก็
ขาตั้งกล้องก็ห่างเลยรู้ อย่าให้ได้ซื้อใหม่นะ ไม่ใช่จะว่าผู้ได้ห้ามเลย <laughs> ซื้อทำไม อย่าให้ได้ซื้อใหม่นะขาตั้งกล้องถูกเรียกซื้อแน่นอนครับ เอารุ่นหมุนน้ำบ่ย่างไปใช้หมุนน้ำหลังบ่ละกันถือเลขนี่ แต่ข้อสำคัญบ่ถือที่ คือซื้อๆก็ยังบ่ถือเนาะ
ก็คนคนให้มันเข้ากันมันสิเป็นสีกาแฟ
มีกากน้ำตาลมีน้ำมี M เอ่อ อี เอ็ม
อืมแม่น
มี อี เอ็ม นี่ยายแก้วขยายกับมือ
อันนี้ใส่ใส่อีเอ็ม บัดนี้
อ่า อี เอ็ม ใส่ลงไป
นี่คือ อีเอ็ม นี่พี่น้อง
ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อน อืมเอามีหลายใส่หลาย
คนเหมือนเดิม
ขี้ไก่หลายเด้อพี่น้องมือนี่
ว่าเฮ็ดสูตรแรกใส่หมดแล้ว
อ่าลักอีหยังซักลากเดี๋ยวจะให้ยายแก้วเป็นผู้อธิบายดอกว่าลักหยัง เอาไปเสียบไว้ให้หยังอันท่อ พี วี ซี นี่
เอาไว้จะระบายอากาศ
อ่ะมักปุ๋ยไว้ใส่ขี้ไก่ออกมาจากฟาร์มของผมละ
เพราะว่า ใส่ไปแล้วสูตรนั้น
เบิดเฮ็ดไหม
ใส่ผักรองพื้นผักไปแล้ว
อ่ะฮอดใส่ละบัวรดน้ำเจ้า
แล้วแล้ว
เอาบานนี่
ใส่บัวอยู่บ่ที่ใส่ผูก
ขี้ไก่หลายพี่น้อง ขี้ไก่บ่ต่ำกว่าสามตัน ขี้ไก่ไม่ต่ำกว่าสามตัน
บ่เห็นซ้อนนี่ใส่เนาะ
มาซ่อนเอามาทางนี้เห็น อ่ะนี่ ขี้ไก่ของขี้ไก่ อ่ะนี่ละเอาเสียบ ท่อระบายอากาศน้ำ เพื่อ ไล่ความร้อนออกจากข้างในแล้วยายแก้วจะลดด้วยน้ำ อี เอ็ม ขึ้นเหยียบเลยเพราะว่ามันกองไง อ่ะเฮ็ดปุ๋ยหมักจากขี้ไก่เนาะขี้ไก่ออกมาจากฟาร์ม
ตักให้
เอาคู่เนี่ยฮดไปยันฮดต้นไปต้น
เอาคนก็ว่างซะแล้วเจ้าก็ว่าเอาบัวก็ว่า
คู่ง่ายดี ตัดปวดปวดไปนี่ ต้องช่วยกันยายแก้วยากขึ้นยากลงขึ้นรถงวยงวยนู่นนี่ยากเลย
โอ้ยบ่เป็นเด้อรุ่นนี้ เอา
เป็นก็ดีหรือว่าสิได้เย็น
น้ำก็ตักเอา
มันยังคือบัตรคือบ้านโอ้ย
โอ้ไปของอันนี้ไปของก็อันนั้น
บอกหน้าเนาะ นี่ที่รู้ มันเกี่ยวจะฮอตทั้งเครื่องให้มันซึมลงข้างล่างละ
น้ำใส่อย่างนี้มันบุกก่อน ง่ายๆพี่น้องบ่ยากปุ๋ยหมักเฮา
บอกไปง่ายขาดตอน
เออ
เรียก
ง่ายๆหดน้ำให้มันได้แล้วก็
ท่านผู้ชมผมว่าพากันรับผมก็มีเสียง
คลุม คลุมผ้าไว้ แล้วเราก็มาเปิดเบิ่งว่ามันแห้งบ่
อ้อ
ถ้ามันแห้งเราก็หดน้ำอีกพี่น้อง เดี๋ยวมันเปื่อยมันย่อยมันเศร้าห้อนมันก็ใส่ได้
งานเตรียมน้ำให้จักหน่อย กากน้ำตาลผสมเย็น
แม่น
เพื่อเร่งให้มันย่อยเร็วๆ
จากน้ำตาลกับ อี เอ็ม ผสมกัน กับน้ำสะอาด
เอา
พอพอมันจะเอาบัวหดเอา
เอา เจ้าเฮ็ดหยังก่อนนี่บอกเขาด้วย
เห็ดปุ๋ยหมัก
จากหยัง
จากขี้ไก่แกบ จากขี้ไก่แกบเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นขี้งัวเด้อมื้อนี้
เบิ่งมุมกล้องเบิ่งพากันเห็นบ่เห็นแต่ขา
เห็นเห็นขา
ให้เบิ่งหน้าเนาะบ่ให้เบิ่งขา
เอาสิเบิ่งเฮ็ดหยังน่ะเคยเห็นอยู่
อืมเอา
เคยเห็นอยู่หน้าน่ะนะ เพิ่นบ่อยากเบิ่งดอกหน้าเพิ่นอยากเบิ่งแต่ปุ๋ย อยากดูแต่ปุ๋ยไม่อยากดูคน คนก็เห็นแล้ว มันเป็นเพิ่นเซ็งหรอบ่คนน่ะ
โอ้ยฝากแต่สิ่งละ หิวพุ่นละ
<laughs> หิวว่าซั่น แม่น
พ่อสองคนมีแต่ปุ๋ยกับดิน
เอาก็ธรรมดาเนาะเฮ็ดไส้
เมื่ออื่นนี่เบิ่งเอ้ยมีแต่ปุ๋ยกับดิน
ผู้ใดอยากเฮ็ดไส้คือยายแก้วก็เฮ็ดน่ะ
เบิ่ง
ง่ายๆ
ผู้อื่นเขาเจ้าจักเกี่ยวน้ำตกจักพากินหันกินนี้ สองคนนี่มีแต่ปุ๋ยกับดินมีแต่ดินกับผักนะ
เนาะ ปลูกผักกินเองปลอดสารแล้วกินก็ขายเนาะ
อ่ะเอาน้ำอีกนะ
น้ำอยู่บ่
ผสมอีก เดี๋ยวล็อกเลยนะ อ่ะลดต่อพี่น้องจนกว่ามันจะ ได้ที่เนาะ
แม่น
จนจนกว่าจะได้ที่ อืม เป็นปุ๋ยหมักกล่องบักใหญ่ กล่องใหญ่เลย บ่ต่ำกว่าสองตันสามตันนะครับ ขี่ไก่ ขี่ไก่สี่สิบกระสอบนะครับ โอเค ให้ยายแก้วน้ำ อี เอ็ม กับน้ำไอ้ กากน้ำตาลฮด เพื่อให้เขาซุ่ม นะครับหลังจากซุ่มแล้วเราก็จะ ปิด คลุมด้วยผ้าใบนะครับ อบอยู่ในบ้านขาเสื้อขายังนะครับ ความร้อนเขาก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นี่บักนี่อบน้ำกันนี่นี่ เขาก็จะได้ปุ๋ยใส่ผักไปเนี่ย จากผลการเฮ็ดมา เบิ่งผักยายแก้วแล้วพุ่นสดเพ่งๆเนาะ ดอกไม้ก็งามโดยเฉพาะได้ปุ๋ยขี้ไก่นี่ยิ่งเฮ็ดให้ดอกไม้สีสวย ผัก ซ้อดอกไงโดยเฉพาะไผปลูกกระจ้อนดอกคะน้าดอกหรือว่าบ่ต้องหัว กะหล่ำหัวนี่ใหญ่เลย ยายแก้วจะฮดไปเรื่อยๆ คู่นี่เครื่องตาฮดนำกันนะ เราก็จะคุมทับด้วยผ้าใบ เป็น โอ้พี่น้อง กล่องบักใหญ่เลย
น้ำใส่ถังอันนี้
เราจะบ่หดเทื่อเดียวให้พ่อเด้เราสิมาเบิ่งแล้วก็จังทยอยเพิ่มความชื้นไปเรื่อย เราจะบ่หดให้อังโจกโลกเทื่อเดียว หดพอให้มันมีความชื้นในกล่องปุ๋ย ซอยกันพี่น้องเข้ามาให้กิน อ่ะพอพักตีมันให้เปียกเนาะ
ปิดรถเลยคุมมันข่อยก็คุมปิด โดน ฝาที่ข่อย แล้วแหละพี่น้อง หาผ้าคลุมแต่ว่าสิบ่ได้คลุมเบิ่งเนาะ
อย่ายืน อย่า อย่ายืนบังทำยับจังหน่อย
อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นก็กดติดตามจะได้ไม่พลาด
ออกน้ำแน่เห็นว่าซ่องอยู่ของ
คลิปดีๆก็ได้
อ่ะเรียบร้อยก็คงจะเอาผ้าคลุมเนาะขั้นตอนต่อไปแต่บ่คลุมไปเบิ่งดอก นะครับมันสิยาวอ่ะเท่านี้ละนะครับเฮ็ดปุ๋ยจากมูลไก่ ปริมาณสองตันนะครับ